วันนี้มาฆ่านักวิจารณ์อาหารปากแซบกันดีกว่าครับ ผมว่าปัญหาของไอ Elusive Target คนนี้เลยนะ คืออย่างแรกเลย มันไม่ลุกไปไหนครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย อย่างที่สองก็คือการ์ดเยอะมาก มีทั้งบริการส่วนตัว ตำรวจเฝ้าทางเข้า แล้วก็ตำรวจตรงนี้อีกคนนึง แถมถ้าเราแต่งตัวเป็นเชฟเนี่ย มันยังจำเราได้อีกครับ แต่ถึงปัญหาจะเยอะขนาดนี้ แต่ว่าผมก็มีวิธีฆ่าเขาแบบสุดแสนจะ easy มาให้รับชมกัน สิ่งที่ต้องใช้ก็แค่เอาเหรียญกับยาพิษมา แล้วก็แต่งตัวเป็นบริกร เพราะว่านี่เป็นชุดที่เหมาะที่สุดในการเข้าหา Elusive Target คนนี้แหละ มาถึงแล้วก็มาแอบตรงกระไดนะครับ แล้วก็ยิงขึ้นเพดาน อันนี้เป็น trick นะครับในการล่อ โดยปกติเนี่ยถ้าเอาปืนยิงใส่ผนัง เอ็น พี ซี ที่ได้ยินมันจะเดินไปดู แต่มันมี bug อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้ายิงขึ้นเพดานเนี่ย แล้วบนเพดานมีชั้นสอง เอ็น พี ซี มันจะเดินขึ้นไปสำรวจชั้นสอง แล้วก็ใช้ trick นี้ในการล่อมันไป เสร็จปุ๊บแล้วก็โยนเหรียญให้มันลุกขึ้นมา เพราะไอ้นี่มันตั้งตลอดเลย ลุกปุ๊บแล้วก็เข็มฉีดยาฉีดหนึ่งทีนี่
Target eliminated.
กลับบ้าน จอ